ลักษณะทั่วๆไปก็ เขียวขจีนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยและต้นไม้ผลไม้อื่นๆนะครับก็เจริญเติบโตงอกงามดีนะครับ ในส่วนนี้จะเป็น ที่พักศาลากลางน้ำนะครับ เดี๋ยวไปให้อาหารปลาสักนิดนึงนะครับแล้วก็จะ เดินดูสระบัวสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ปลาก็มารอกินอาหาร เยอะเลยนะครับ นี่ด้านหลัง ก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนน้ำในสระก็ ตอนนี้เต็มนะฮะเต็มแล้ว อาจจะรับน้ำฝนได้อีกเล็กน้อยแล้วก็จะทยอย สูบออกไปนะครับ ปริมาณของปลาก็ยัง หนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ และมีการ ออกลูกมาเรื่อยๆนี่จะเป็นปลานิลนะครับปลานิลจิตรลดาปลานิลบ้านเรานะฮะ ตัวเล็กจะอยู่ข้างบนนะครับ ส่วนตัวใหญ่จะอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นปลาที่ ออกลูกมาเองนะครับ ไม่ได้ซื้อลูกปลามาปล่อยนะครับเป็นการนำ แม่พันธุ์มาปล่อย เปลือกมันสำปะหลังที่นำมาเป็นอาหารนะครับตอนนี้ก็หมดไปประมาณ50 ตันแล้วนะครับ หัวอาหารก็จะมีให้นะครับอาทิตย์ละครั้ง อันนี้ แดงสยามนะครับหรือกล้วยนาค ตอนนี้ก็เริ่มโตหมดแล้วนะครับเป็นกล้วย สายพันธุ์แปลกๆใหม่ๆนะครับ กล้วยแดงก็จะมีอยู่ทั้งหมด3กอด้วยกันนะครับ ตอนนี้กำลังออกหน่อ นี่นะ ต้นใหญ่ ด้านล่างจะมีหน่ออยู่ด้วยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นกล้วยไข่นะครับกล้วยไข่กำแพงเพชร ฝรั่งแดงอยุธยานะครับ มีอยู่3ต้นนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับหลากหลายชนิด ก็กำลัง เจริญเติบโตดีนะครับ ดูปริมาณของ บัวแดงว่างนะครับ ที่เห็นผุดเยอะๆนี่ก็จะเป็นลูกปลาสลิดแล้วก็ปลานิลนะครับปลานิลเริ่มมาขยายพันธุ์ที่นี่ ต่อไปก็น่าจะ เยอะขึ้นนะครับปริมาณบัวก็น่าจะลดลง เนื่องจากเป็นปลากินพืชนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีบัว สีสวยๆนะครับให้ดูอยู่ ปริมาณลูกปลาสลิดนี่จะ เยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมีของ กุ้งก้ามกรามนะครับ กุ้งก้ามกรามในตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะตอนนี้ เป็นกุ้งก้ามกรามน้ำจืดนะครับ ที่สระบัวแดงของผมก็ นำมาปล่อยไว้เยอะเลยนะครับตอนนี้โตหมดแล้วนะครับ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มาดูปริมาณของดอกบัวที่อยู่ในสระนะครับปีนี้ปลาค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งกุ้งทั้งหอยทั้งปลานะครับแล้วก็จะมีพวกปูนาอยู่ด้วยนะครับบริเวณขอบสระ สระบัวก็ยังมีดอกสีแดงๆนะครับให้ดู สวยงามนะครับอาจจะไม่หนาแน่นเหมือนปีที่แล้วนะครับ ผลไม้ต่างๆที่อยู่ในสวนนะครับ ปีนี้ฝนดีนะครับ แทบไม่ต้องสูบน้ำจากสระขึ้นไปรดต้นไม้นะครับ ปีนี้ฝนดีใช้น้ำฝนล้วนๆเลยนะครับ โดยเฉพาะกล้วยนะฮะ เยอะมากๆเลยนะครับปีนี้ กล้วยสายพันธุ์ต่างๆนะครับสายพันธุ์แปลกๆใหม่ๆนะครับที่สั่งเข้ามาปลูก ตอนนี้ก็กำลัง ให้หน่อนะครับสามารถนำไป ขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระบัวแดงนะครับก็มี เพื่อนบ้านนะครับมาขอเก็บไป แกงนะครับ มีมาเรื่อยๆนะครับก็แบ่งกันไปกินนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้